โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับกับ IKla นะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับเกม Anime Rengers X อีกแล้วซึ่งจริงๆอะวันนี้ผมจะต้องลงคลิปเป็นเกมอื่น ก็คือ Roblox นี่แหละแต่เป็น map อื่น แต่ว่าคือเราต้องมารีบลงหน่อยเพราะว่าวันนี้มันจะมีการอัปเดตนะทุกคนจากในดิสนะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะก็เห็นเขาบอกว่าจะมีการอัปเดตวันนี้ในเวลาสี่ทุ่มของของไทยของเรานะเออเป็นเวลาไทยแล้วเนาะก็เวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วทุกคนสำหรับใครที่กำลังติดตามเกมนี้แล้วก็ชอบเกมนี้อยู่นะทุกคนก็บอกเลยว่าตอนนี้กำลังจะมีอัปเดตเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูอยู่ก็จะเห็นเลยว่าหน้า Discord แล้วก็หน้าของตัวเกมเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นรูปนาฬิกาทรายแล้วก็แบบอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะเพราะว่า map กำลังแบบอัปเดตอยู่เนาะแล้วก็ตอนนี้เรามาอัปเดต ไอ ดี ของเรากันหน่อยซึ่งอัปเดตคร่าวๆก่อนภายในตัวเกมก่อนแล้วกันก็คือตอนเนี้ยบอสอีเวนต์ก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งถ้าใครที่มาเล่นที่หลังๆเนี่ยก็จะรู้เลยนะว่าเปอร์เซ็นต์มัน drop ลงตอนแรกมันจะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือผมไม่แน่ใจว่ามันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แต่คือหลังจากนั้นนะมันเหมือนกับมันปรับ rate ให้มันน้อยลงน้อยลงแล้วก็น้อยลงไปอีกนะทุกคนเออซึ่งก็ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะทุกคนตัวมันก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า cosmetic ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะซึ่งตอนนี้ ไอ ดี ผมมีตัวประมาณนี้นี่ซึ่งทุกคนจะเห็นแล้วนะว่านี่ผมได้อีกิสมาซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้อีกิสเออถ้าผมจำไม่ผิดคือในคลิปที่แล้วผมยังไม่มีอีกิสเลยนะแล้วก็ผมก็ได้ปั้น stat ทำอะไรทุกอย่างแล้วก็มี S ด้วยทุกคนนี่ซึ่งต้องบอกกันว่า S เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าผม เอ เอฟ เค ได้มาหรือว่าเพราะว่ามันเป็นการเพราะว่าเซิร์ฟปิดคืออย่างที่ทุกคนรู้นะว่าในช่วงแรกๆอ่ะเซิร์ฟมันจะ shutdown บ่อยมากแล้วผมก็แบบ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้คือผม เอ เอฟ เค ทิ้งไว้แล้วผมตื่นมาผมก็แบบเฮ้ยมันจะได้ปะวะเซิร์ฟมัน shutdown ทุกคนเออแล้วแบบเราเปิดไว้ทั้งคืนน่ะแล้วพอมาดูอุ้ยได้ว่ะแต่ผมก็ได้มันมาจนได้แล้วก็ปั้น stat S ทุกตัวที่ผมใช้อยู่ก็ stat S หมดเลยนะนี่อย่างเช่นแบบตัวนี้เนี่ยก็คือตัวเนี้ยผมต้องบอกกันว่าในก่อนหน้านี้คือจริงๆมันเป็น meta นะผมก็เลยปั้นมาแต่ว่าหลังจากนี้มันไม่ใช่ meta หรอกทุกคนไม่ต้องปั้นตามก็ได้นะเอออย่ามาอย่ามาปั้นตามผมเลยคือผมเป็นผู้เล่น late game แล้วแหละเออคือผมแทบจะทำทุกตัว อีโว หมดแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าเห็นเขาบอกว่าโบลี่กำลังจะ อีโว ได้ซึ่งผมก็แนะนำให้ทุกคนไปทำแล้วทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ปั้น stat กันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการปั้น stat เพิ่มอาจให้มันเป็น เอส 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 ให้หมดเนี่ยอย่างอันนี้ก็ได้ เอส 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 มาก็ไม่ได้เก็บคิวนะผมก็กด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 ไปเลยนะก็พยายามให้มันเป็น O ทุกคนแล้วก็คาตาคุริผมก็หวังว่าในอัปเดตหน้ามันจะทำการ อีโว ได้เนาะซึ่งผมก็ได้ทำการเก็บเวลอะไรแล้วก็ปั้น stat ทุกตัวที่ผมใช้นะเอออย่างเช่นแบบเนี้ยตัวนี้ผมก็ปั้น stat มาเรียบร้อย S ก็ปั้น stat แล้วอย่างเซเบอร์นี่ก็กำลังทำไปนะคือผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้เลยนะแล้วก็กำลังจะมาปั้นแต่ว่าตอนนี้ของ อีโว ยังไม่ครบเพราะว่าเงินมันต้องใช้ หมื่นห้าพัน ในการ อีโว เนาะแต่มีของ อีโว แหละซองจินวูผมก็ทำการ อีโว ทำเป็น hyper เรียบร้อยแล้วก็นี่โกโจโบลี่ตัวที่แบบแนะนำนะทุกคนไม่ต้องสุ่มตามผมนะเอออันนี้คือผมแบบเพชรมันเหลือผมก็เลยเอามาสุ่มเล่นเพราะว่าแบบเผื่อมาในอัปเดตหน้ามันอาจจะแบบอาจจะเก่งหรือเปล่าเออแต่ผมก็แนะนำนะสำหรับใครที่แบบว่ามีตัว meta แล้วแล้วอยากได้แบบตัวเพิ่มก็ลองสุ่มมาก่อนเพราะว่าอัปเดตหน้ามันก็แบบมีการคาดเคลื่อนของ tier list เยอะเนาะทุกคนก็อย่างที่บอกไปก็ลองสุ่มมาเก็บเก็บไว้ก่อนแล้วกันก็ถ้าใครแบบไม่รู้ว่าตัวไหนจะเก่งหรือไม่เก่งก็ลองเก็บมาไว้ก่อนแล้วกันซึ่งตอนนี้ตัวที่ผมแนะนำในการเล่นนะก็จะมีพวกโบลี่อ่าโกโจ นี่ซองจุนวูทุกคนส่วนตัวแท้งเนี่ยทุกคนอาจจะใช้เป็นคืออีกิทอะมันเป็นมันไม่ใช่ meta มันไม่ถึงขั้น meta ทุกคนแต่ว่ามันใช้ได้นะคืออีกิทมันเดินช้ามากแต่มันเป็นตัวแบบเลือดเยอะมันเป็นตัวแท้งเลยแต่มันเดินช้ามากซึ่งผมแนะนำนะโอตาคุนะทุกคนซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าในชื่อเรื่องมันชื่ออะไรเออมันชื่อว่าอะไรสักอย่างเออผมไม่ได้ดูอนิเมะของมันก็ใช้ได้เหมือนกันหรือไม่ก็ฮันจิโร่ก็ได้อะเอาฮันจิโร่มาแทงซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำไมมาถึงติด meta นะในตอนแรกก็ผมก็ได้ทำการสุ่มเซเบอร์มาเพราะว่าจะเอามาเป็นตัวแทงเพราะว่าเซเบอร์เนี่ยมันระยะโจมตีมันค่อนข้างใกล้ก็เลยจะเอามาเป็นตัวแทงแล้วก็วิ่งค่อนข้างเร็วด้วยเออนี่แหละคือข้อดีของมันซึ่งในทีมที่ผมจะใช้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะเอาฮันจิโร่ออกแล้วมาใส่ตัวนี้แทนนะซึ่งเนี้ยมันเป็นตัวที่มันตีไกลเออทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบตีไกลแล้วก็แบบ skill มันแรงแล้วทุกคนอย่างโบลี่ได้ skill ก็แรงนะก็ประมาณนี้สำหรับอ่า ไอ ดี ผมก็รอทุกคนตอนนี้ก็คือแบบพยายามสุ่มตัวเก็บเก็บเวลตัวละครให้มันแบบได้เยอะอยู่แล้วก็พยายามที่จะไปหา อีโว อยู่นะก็แนะนำเลยใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีตัวละครนะซึ่งผมแนะนำอ่ะเอาตัว Legendary ก็ได้ตัวที่แบบเป็นสายแทงได้นะอันนี้ Silent Sting นะทุกคนซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยอนิเมะมันชื่ออะไรนะแต่รู้ว่ามันมาจากดาบพิฆาตอสูรก็ตัวนี้ก็ใช้ได้ตัวนี้แทงได้ตัวนี้ก็แทงได้แล้วก็เซเบอร์ก็แทงได้เออถ้าใครมีฮันจิโร่ก็ไปแทงได้แต่อาจจะเดินช้านิดนึงแต่ว่าแทงได้เหมือนกันส่วนตัว secret ที่จะหาได้ในตอนนี้จะมีอยู่สามตัวอ่ะสามตัวหลักๆก็คือที่แบบหาได้ง่ายๆนะผมคิดว่าแบบง่ายกว่าการแบบไปนั่งรอ S สิบห้า นาทีนะเพราะว่า S มันต้อง เอ เอฟ เค ประมาณสิบห้านาทีนะซึ่งก็จะมีเจ้าอีกิทที่เราหาได้จาก summon นะทุกคนซึ่งมันจะไม่บอกนะใน summon เนี่ยมันจะไม่มีการเขียนนะว่าอีกิทโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่นะทุกคนนี่มันจะไม่มีบอกเลยนะอย่างนี้นะใช่ไหมก็หาได้จากการ summon นะทุกคนสำหรับอีกิทแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นสองตัวก็คือนี่มีตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะแต่ในเกมมันชื่อ Solar First แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้ก็สามารถหาได้ในด่านพวก ดี เจ State ซึ่งผมบอกเลยว่าเห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเก่งกว่าซึ่งใน tier list มันก็เก่งกว่าจริงๆนะเออมันอยู่แบบหน้าๆเลยนะแต่ว่าโอกาสหามันค่อนข้างยากเพราะว่าโอกาสของมันคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาดาระใช่ไหมเออถ้าผมจำไม่ผิดมาดาระมันโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งสาม stage เลยก็ใครที่มีก็ใช้ได้เหมือนกันนะมาดาระเพื่อนผมบอกว่ามันตีไกลมากเออก็แนะนำให้ไปเล่นบ่อยๆเล่นหาบ่อยๆแล้วก็หาของ อีโว มาแล้วคนมาก็เดี๋ยวเราจบกันในเรื่องของหลักๆของตัวเกมที่มีในตอนนี้นะ gameplay ที่มันมีให้อยู่ในตอนในเกมเนี่ยผมไม่ค่อยอัปเกรดตัวละครอะไรนะเวลาผมเล่นผมก็จะปล่อย เอ เอฟ เค เลยซึ่งแบบใครเล่นโทรศัพท์อ่ะมันอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเราไม่สามารถออกไปทำนู่นทำนี่ได้คือเราต้อง เอ เอฟ เค เกมมันนะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนที่มีคอมเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันสามารถ เอ เอฟ เค ได้แบบชิวๆเลยก็มันไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคุณขยันไม่แพ้กับคนคน เอ เอฟ เค แน่นอนเออเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าตัวไหนที่ยังหาได้ง่ายๆก็หาไปก่อนตัวไหนที่มันหายากก็ปัดทิ้งไปก่อนนะทุกคนโอเคประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปเข้าในส่วนของ Discord กันดีกว่าว่าใน Discord มีอะไรบ้างนะทุกคนตอนนี้ใน Discord เนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ เซิร์ฟเวอร์ที่มันมีแนะนำอยู่ก็มีประมาณนี้นะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเข้า Discord ของตัวเกมแล้วทุกคน ซึ่งใครที่มีก็ลองไปเข้าดูช่องที่รับบทบาททุกคนนี่แล้วก็มาเลือกเอานะนี่เลือกดูช่องนะแล้วก็มานั่งติ๊กถูกเอา ถ้าเกิดมันไม่มีนะเออซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตอนนี้ในเกมที่เขามีประกาศออกมาเนาะนี่ จะเป็นในส่วนของ Easter Egg Event นะทุกคนในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเห็นเขาบอกว่านี่ Access Time ก็คือวันที่อัปเดตก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้แหละวันที่ผมลงคลิปเวลาสี่ทุ่มเลยทุกคนให้ทุกคนมานั่งรอกันได้เลยว่าในอัปเดตเนี่ย ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวจากเรื่องวันพีซป่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เออ มันน่าจะเป็นกระต่ายจากเรื่องวันพีซผมไม่รู้ชื่อมันนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ผมไม่กดเข้าไปดูแล้วกัน ใครอยากดูก็มาดูเองใน Discord เลยทุกคน ซึ่งนี่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ในเวลาสองทุ่มแล้วทุกคน เอ้ย ในเวลาสี่ทุ่มแล้วทุกคน เออ ก็อย่าลืมมารอกันนะ แล้วก็ในพวกนี้มันก็จะมีเกี่ยวกับโค้ดด้วยนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าโค้ดเนี่ยมันหมดหรือยังแต่ผมจะใส่ไว้ให้ใน description นะทุกคนว่าโค้ดทั้งหมดเนี่ยซึ่งบอกก่อนว่าโค้ดเนี่ยมันต้องเวลห้าทุกคนเออผมไม่แน่ใจว่ามีโค้ดไหนบ้างที่ว่ามันไม่ต้องใช้เวลห้าแต่ว่าแนะนำให้ไปเล่นก่อนให้เวลห้าแป๊บเดียวเล่นแป๊บเดียวเวลห้าเลยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาโค้ดเนี่ยทิ้งไว้แล้วทุกคนก็ไปเอาโค้ดเนี่ยมากรอกใส่กันเนาะซึ่งบอกเลยว่า reroll เยอะมากนะทุกคนสำหรับข่าวสารก็เขาก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะทุกคนนี่ข่าวสารตัว sneak โพโลอะไรพวกเนี้ยอัปเดตอะไรตัวเกมมันก็จะมีไปเรื่อยๆนะแนะนำเลยนะทุกคนว่าให้ไปหาเข้ากลุ่มกันนี่ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่ ก็จะเป็นส่วนของแบนเนอร์ใครอยากใครที่แบบไม่อยากเข้ามาในตัวเกมอยากดูก็จะมีแบนเนอร์มี challenge บอกนะทุกคนว่าตอนนี้ challenge อะไรแบนเนอร์เป็นอะไรอยู่นะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ tier list นะทุกคน ผมแนะนำว่า tier list เนี่ยให้มาดูกันบ่อยๆนะเออเขาจะทำ tier list ทำวิกิอะไรไว้นะทุกคนนี่เขาจะบอกแบบนี้เลยนี่ทั้ง stat นะว่าโอกาสออกของ stat มันเท่าไหร่ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ meta overall ตัวไหนแบบตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะทุกคนเออนี่เขาก็จะทำแบบ tier list เอาบอกไว้หมดเลยนะแนะนำว่าให้มาดูในช่อง tier list ก็ได้นี่อย่างที่ทุกคนเห็น อันนี้คือ tier list ที่ผมใช้อยู่และผมก็ดูอยู่อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือนี่ เห็นไหมว่าโบลี่เนี่ยมันคือตัวที่เป็น meta แบบ overall มากคือแบบควรหามากสำหรับใครที่อยากไปรู้ tier list ก็สามารถมาดูได้ในช่องของ tier list นะทุกคนนี่ดูได้ตามนี้เลยนี่ว่ามันมีตัวอะไรบ้างที่แบบเก่งๆนะเออนี่สามารถมาดูได้มีทั้ง tier list ตัวละคร tier list นี่ นิสัย มีทั้ง tier list แบบของก็มีนะ game pass อะไรก็มีแบบเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนเออก็สามารถมาดูได้นะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับในตัวเกมของ Ranger X ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้อะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์อะไรที่ผมรู้ผมก็จะมาตอบอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็จะบอกไม่รู้เลยนะโอเคไหมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันมันสั้นๆ คือเรามาอัปเดตให้ดูก่อนว่าตัวนี้ตัวเกมไปถึงไหนแล้วก็ ไอ ดี ผมไปถึงไหนแล้วก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ฟาร์มอยู่ก็สู้ๆนะทุกคนเอออย่าเพิ่งท้อนะเออเล่นไปเรื่อยเกมมันแบบ เอ เอฟ เค ได้ชิวๆเกมเล่นแบบสนุกคลายเครียดได้ทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย